การติดตามกันมาสนอกเลยอยากเพิ่นอยากมาเห็นเจ้าที่สุด
<laughs>
3 ปีอยู่น้ำกับเจ้าเนี่ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
เมืองแต่แนวเดียว
ขอบคุณหลายๆ
บ่ได้เฮ็ดยาก
คนละนายนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้แม่
แม่นค่ะตัวนี้คือมันหนาฝนเฮาต้องมี ค่ะถ้าบ่แม่นหนาฝนเฮาแค่สแลมก็ได้แต่หนาฝนคือฝนมันตกลงมามันก็จะลงปุ๋ยกับน้ำที่เฮาผสมไว้แล้วไงคะ
เออ เอ อเตเต
เนี่ย นะคะบ่ทันได้
มีปุ๋ยมีหยังอยู่ในนี่เลยเพิ่น
แม่นค่ะ
เห็นบ่
นี่
เห็นบ่ล่างมันออก
นี่ค่ะ
เออสาธิตให้ฟังเพราะว่าเขาอยากเห็นก็อยากมานี่มันไกลแค่ไหนเนี่ยเอา
อันนี้
อันนี้
หรือบอระบือผู้นี้
อันนี้นี่
บ่ระบือได้นี่
จ้ะ
อันนี้นี่คือน้ำปุ๋ยบ่ครับ
จ้าน้ำปุ๋ย
แม่นค่ะอันนี้นำปุ๋ย AB ที่บอกว่าปุ๋ย
เขามีน้ำ
AB อ่ะนะ
อ๋อ
ค่ะ
เฮาเติมเท่าละเท่าละ
อันนี้คือปุ๋ย AB เนาะค่ะ ถ้าเป็นผักขะแยงเนี่ยเฮาก็เติมรอบแรกก็คืออย่างละหนึ่งถ้วยตวงเนาะอยู่นี่มันจะเป็นถ้วยตวงให้เลยจังซี่นะคะทีนี้
อ๋อ
แล้ว
เฮาเติมแล้วพอเฮาเก็บเนาะพวกนี้มันจะกินได้ตลอดไงพวกที่เป็นเครืออย่างพวกผักขะแยงสะระแหน่ผักแพรวใบมิ้นหยังจังซี่นะคะบ่ค่ะตัวนี้บ่ได้โอ้ยอันนี้เพิ่นวัดว่ามันตรงบ่นี่
มีแนววัดพร้อมติ โอ้นึกว่ามีแนววัดพร้อม
มันจังสิบ่ไหลอยู่ข้างหนึงติ
ค่ะ
พวกน้ำแบบนี้อะปุ๋ยเนี่ยเขาไปซื้อตรงไหน
อยู่นี่ก็มี
เล่านี่แหละ
อยู่นี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอยู่นี่หมดเด้บัดนี้
มีเบิดทุกแนวนี่
แม่นค่ะอยู่นี่
อยู่นี่เบิดคือสั่งได้
สร้างจากนี่ส่งไปให้
ค่ะสั่งได้ ค่ะค่ะผู้ใดมักคั้นส้มนี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ใหญ่เนี่ยบ่ทันได้เดือนเลยดิ
มันบ่ยากหรอกเรื่องเฮ็ดลงนะ
อันนั้นแหนยังเนี่ย
อันนั้นแหนแดงค่ะ
โรงเรียนน่ะ
แหนแดงเอามาหยังกิน
เฮ็ดง่ายๆนึงเอ้าสองคนช่วยกันจับเอ้า
เอาไป ให้ปลาเอาไปให้กบ เอาไป
เขาเห็นแนวสวม
แหน
เลี้ยง
เอา
แดงนี่
ไก่เอาไปเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงแหน
แหนแดงนี่เขามักที่สุดเลย
ค่ะ
พวกกันเกษตรอ่ะ
ปลากบไก่ผสมห้ำผสมไก่ ให้งัวให้ไก่ให้เป็ด
แหนแดงนี่เขามักที่สุด
ไว้เขาบ่ต้องให้อาหาร อันนี้สิเป็นโรงเหล็กมันบ่โรงเหล็กตัวเนี้ยมันก็จะ
บัดนี้อยู่บ้านมัน
โรงใหญ่ไง
อยู่บ้านมีไม้เฮาเอาหยังไม้ไผ่นั่นไม้ไผ่
นี่ค่ะค่ะเฮาใหม่เฮาไปเฮ็ดโรงใหม่
เฮ็ดลงไม้ก็ได้
ได้
นี่โรงใหม่ค่ะ
นี่ไม้
นี่โรงใหม่
นี่ไม้
โรงใหม่เฮาเฮ็ดจังซี่
เห็นเบิ้งแต่
ไม้ไผ่เงี้ยหน้าเฮาหลายๆเอาไม้นี่
นั่งเบิ้งสามมือพักกันพี่น้องพี่น้องนี่
นั่นล่ะเบ้ากว้างแล้วนั่นเพิ่นอยากเห็นเบ้ากว้างนั่นเบ้ากว้าง
นั่นบ้ากว้างน่ะรู้จักที่ นั่นน่ะถามหาบ้ากว้างอะน่ะนั่นน่ะแฟนเพจแฟนเพจ
เอาต้น ไปเจ๊กไปเจ๊กต้นนั้นนี่
ฮะ
แฟนเพจแฟนเพจ
อันนี้สลัดคือ
FC FC
ที่
กันค่ะ แต่มันเป็น
3
ตอนนี้
สลัด
ปี
ลงมาเนาะ
มะเขือเทศ
3 ปีจะนับกันนี่
บือก็มีคนมา
เอาบอกมาใส่แล้วเฮาค้างสิกันก็ได้
แม่นค่ะ เอาไม้มาข้าง เอ้ยเอาเหล็กมาข้างเพราะว่าถ้าเอาไม้
บ่ค้างสูงปานนี้
มันสิหักมัน
มันบ่ตรงกัน
ก็ได้บ่
สิแตก
มันบ่ตรงค่ะ มันเอียงค่ะ
บ่ค้างสูงปานนี้ก็ได้บ่
ก็ได้ค่ะ แค่ให้มันวีดดินขึ้นมา เพราะว่าบ่อยากให้มันวีดดินหนึ่งก็คือเวลาไอ้หยังนะหญ้ามันเกิดมาจังซี่นะคะ มันทะลุอันนี้นี่
โอ้ไม่อย่างยากเกิด
ค่ะสองอันก็ได้จังซี่นะคะ
เห็นบ่
ก็บ่มีเวียก
ค่ะ
อันนี้นี่คือว่าซ้ำนี่บ่เอาออก
เอาเกี่ยวเกี่ยวออกตัวเป็นอย่างนี้เราบ่ไปหยัง
น้อยกว่านี้ค่ะ
หน่อยก็นี่
แม่นน้อยกว่านี้เขาก็สิเอา10 กว่ามื้ออะค่ะ
ประมาณสอง อัน
เขาก็เอามาใส่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ออกห่างของมันเอง
ค่ะเดี๋ยวมันก็ออกหากของมันเองให้แต่หากมันถึงน้ำ
แล้วเขาก็เติมน้ำอีกได้เติมน้ำปุ๋ยอีกจักรอบแล้วเขาได้ออก
เติมน้ำปุ๋ยทีเดียวค่ะ
แล้วเลย
เดี๋ยวหนูสิบอกเด้อรอบแร
อันนี้
กคือเอาน้ำเอาปุ๋ยมาเติมปุ๊บใส่กล่อง
ไปเจ๊กอันนี้เพิ่นเริ่ม
จ้าจ้า
เสร็จสรรพเรียบร้อยในส่วนผสมแม่นบ่
จ้า
เฮาก็เอาผักมาใส่ถ้วยเฮาก็ลงไว้เลยค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้น
อันนี้เพิ่นกำลังเริ่มใส่ดินนี่
บ่ต้องเติมน้ำอีกบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกเด้
ท่ากิน
อันนี้เพิ่น
จนว่า
จ้า
กำลังเริ่มใส่ดิน
สิได้เนี่ยตัวนี้นี่คือส่ำนี้แม่นบ่
พอกินแล้ว
เฮาพอกินแล้ว เฮาก็ค่อยเติมแค่น้ำเปล่าถึงมันสิลดจังไดได้ก็สร้างเฮาบ่ต้องเติมจนกว่าว่าเฮาสิเก็บแล้วเฮาค่อยมาเติมน้ำเปล่าเพิ่นเทื่อเดียวพอเลยค่ะหนึ่งเติมน้ำเทื่อหนึ่งคือเทื่อที่เฮาสิลงค่ะ เติมน้ำเทื่อสองคือตอนที่เฮาสิเก็บ แต่ตอนแรกที่เฮาเติมคือเฮาเติมน้ำกับปุ๋ย
เดี๋ยวสมมุติว่า
เนี่ย
เฮาออกแบบนี้ปึ๊บสมมุติว่าเทถิ่มบ่
เทถิ่มค่ะ เอาไม้
อ๋อเอาไหม
เปลี่ยนใหม่คือ
ล้างล้างกล่อง
อ๋อโอเค
ชุดหนึ่งคือออกทิม
แม่นค่ะรอบละชุดเลย
โอเคโอเค
นอกจากชุด
บ่ต้องเททิ้ง
ว่าแม่นสิว่าเอานี่ออกแล้วใส่อีกอยู่บ่
ตลอดชีวิตไปคิดไปวางสิโอ้ยกถิ่ม
แม่นบ่ค่ะตลอดชีวิตบ่ได้
ชุดใครชุดมัน
ชุดใครชุดมันเพราะว่า
ใครยศมันโอเค
แม่น
บางเทื่อ
มันก็สิเป็นเชื้อรา
หากผักเฮาสิเน่าเป็นเชื้อราเป็นหยังจังซี่นะคะ ต่อไปมันสิบ่งามไงเฮาก็เอาออกแต่ละรอบไปเลย
เวลาจังซี่เนี่ยเราจะไปเพาะใส่อันอื่นก่อนบ่
เพราะนั่นเด้เพิ่นเพาะ
นั่นเด้ค่ะ
คุณเดี๋ยวแนว
นี่นี่นะ
มองพูน
พอไหม
เพาะ
แม่นหมดเด้อนั่นแนวพอ
นี่นี่น่ะล่ะนี่นี่ก็แม่น
พอเราก็ใส่
อันนั้นผักชีค่ะ อันนี้ผักชี
ไปได้บ่ข้างหลังที่เบา
ผักชีอันนี้มันสิปลูกแบบบ่ได้ลงในกล่องน้ำตัวนี้จะลง
เอ้า เจ้าบ่ต้องคายมาบ่คั่น
เออเพื่อสะคายคุ้มบอกตัวเลย
แบบ ในอหย่างนะ ในขุยบักพร้าวค่ะ
คุณข้าว
ตัวนี้คือเอาถ้วยมาเอาไอ้กระถางมาแล้วก็เอาเม็ดผักชีมาวานลง อันนี้คือจะเป็นขุยบักพร้าว สิบ่แม่นดินเด้อค่ะ ใส่ขุยบักพร้าวแล้วก็หว่านเม็ดผักชีไว้แล้วก็
แม่น
ผักบุ้งก็คือกันบ่
รดน้ำเปียกๆแล้วก็ครอบไว้
เอาขึ้นจุดกำลังจะเข้มแล้วมัน
ค่ะพอครอบไว้พอมันขึ้นนี่แหละนี่เขาจะเอาไปลงกองก็เอามาตากแดดให้มันแข็งแรง
เอาหนังสือไปลงในกล่องเลยสิ
แม่นค่ะนี่เอามาลงในกองแบบนี้เลยค่ะนี่
ตากแดดให้มันแข็งให้มันงอก
ตากแดดมันแข็ง
นี่เด้
นี่เห็นบ่ค่ะนี่ตัวนี้นี่เขาเตรียมกองแล้ว
เขาเตรียมแล้วเนี่ย
เตรียมเด้อนะ
นี่เขาสิลงแล้วนี่
เตรียมเด้อนะ
นี่ค่ะ เขาก็แค่เอามาย้อนไว้เนี่ย
คือว่าง่ายๆอยู่นี่คือว่าฝาทุกอย่างเนี่ยฟรีฟรีสไตล์เบิด
แม่นค่ะ
แม่น
ใส่อันใดก็ได้
แต่นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่ตัวนี้มันก็จะเป็นจังซี่นี่
ครับ
อันนี้มันมีใน
เริ่มเป็นหากแล้ว
นี่เขาก็มาลงบ่ค่ะตัวนั้นเอาที่เขาช่ำเลย
อยู่บ่จ้ะ
โอ้ยปากกะแย่งตัวนั้น
เฮ้ยลองอ่านฟัง
เนี่ยเขาก็เฮ็ดจังซี่เห็นบ่เขาก็เนี่ยเขาเตรียมสิลงแล้วนี่
ครับ เพราะว่าฝามันใส่อันใดก็ได้
นี่เขาก็เอาน้ำใส่กล่องค่ะนี่เอาน้ำใส่กล่องก็เอาฝามา
เอาฝานี่ตัวไปงุ้มหันเลย
แม่นแต่ยังว่าถามเนี่ยมัน
งุ้มเลย
ถ้าบ่มีนี่มันอาจสิบ่มียามบ่อยู่เนาะ
ฟรี มันฟรีใส่
บ่เลี้ยงอยู่บ้านซ้ำนี่ปล่อยได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ปล่อยได้แล้วเนี่ย
คนเอาไปขายอยู่สหกรณ์มิแต่
เนี่ยเบิ่ง
น้อยกว่านี้อีก
ซ้ำนี่
เอาเหรอ
ปล่อยได้แล้วเนี่ย
มันอึดอยากนะบ้างนั่นนะพักนะ
มันยากมันอึดอยากมัน
ก็อยากลองมึง
ซื้อดี
นั่นเบิ่งผักขะแยงติล่ะเห็นบ่
มาอยากลองมึง
บ้านนั้นบ่มีดอกผักกะแยง
เขากินกันบ่คะทั้งคุณ
อยากลอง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 
แต่กินอาจจะหน่อย
กินบ่
กินหน่อยเพราะ
อาจกินอยู่
กินอันนี้ก็ชอบกิน
ว่า
แต่มักกินอยู่
แต่พวกน้องเขาไปกินดอก
ฉันผู้หนึ่งหล่ะบ่มัก
เขาสิกิน หลายเป็นไหนนั่นผักขะแยง
พูดเบิ่งในมันงามมันแตก
แต่ว่าเว้าถึงฝาเนี่ยเขาเจาะเอาก็ได้
แม่นค่ะเขาเจาะเอาเอง
ได้
เออ เข้าใจ
ก็ได้
เพิ่นมี
แล้วบัดนี้
เอาเพิ่นใจมีจอเด้
ฮอดในจอให้เพิ่นบ่
แม่นค่ะ
นี่เด้นี่เด้เพิ่นเฮ็ดเป็นหูไว้ไหมล่ะนี่เด้
เพิ่นมีในจอให้เพิ่นเด้
อยู่นี่ค่ะก็มีแบบเจาะให้ได้จังซี่นะคะ
บ่แม่นป้าจีเพิ่นมีแนวจ่อให้อันลังอันนี้มันมีแบบนี้เหมือนนั่นล่ะ
แม่น
ต่อไปเจ้ามักแบบใดเจ้าเฮ็ดเองก็ได้
แต่ว่าเฮาสิอยากจ่อนี่สองหู
แม่น
บ่แค่อยากเข้าใจว่ามันเจาะเราเจาะเอาเองแล้วเราถ้วยวัด
สามหูก็แล้วแต่เฮา
ได้
แม่นค่ะก็ได้
เอาถ้วยลองมึงแล้วไปจอน่ะล่ะ
คือเขาอยากเอาภาชนะอันไหนใส่เขาก็เอามาวัดแล้วก็เจาะหูซ้ำ
แม่น ครับแม่นถูกต้อง
แม่นแม่น
ตัวนั้นนะ
ครับ
เอาสิบ่ได้เด้อ
ได้ค่ะ อันนั้นก็มี
ได้
ลงสิเลยก็ได้เด้อล่ะ
อันนั้นก็มี
เอาถ้วยน้ำนี่ก็ได้
นี่เด้
นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูก
ได้หมด
เอาถ้วยน้ำนี่ตัวลงแม่มันก็ง่ายแม่
ถ้วยน้ำจังซี่ ถ้วยหยังก็ได้ค่ะเขาก็ปลูกไว้
นี่เด้
ดีบ่ผักบุ้งเด้นี่
นี่แม่สิ
อันนี้ผักบุ้งค่ะ
เราไปซื้อเอาหมู่
นั่นแหละค่ะใส่
เห็นอยู่ก้าอยู่
นั่นเลย
นี่เลย
เมื่อคืนนี่เห็นอยู่เมื่อคืน
แต่ว่า
นี่จ้ะ
มึงอยู่
มีหูเอาสิลงโลดตัว
ด้านนี้เราเห็นได้บัด
ค่ะ
เจาะรูบ่
แกะตัวนี้ออก
ค่ะเจาะหูค่ะนั่นน่ะเห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ดึงขึ้นมาเป็น
ถ้วยน้ำนั่นค่ะ
ถ้วยน้อยมีถ้วยน้อยนี่
เขาก็เจาะหูเห็นบ่
อ๋
นั่นเด้
เพื่อให้หากมันออก
แกะง่าย
อ
ค่ะ
พอตามีปุ๋ยบักพร้าวนะล่ะ
ครับๆๆ
ขอให้ปุ๋ย
แม่น
ปุ๋ยบักพร้าว
ข้าว
มันนี่ผ้าบอกผ้าเยอะเอาเจ้าถิ่นแล้วมันนี่
มันบ่ยากเครื่องมือเขาครบ
เวลาที่เฮากินน้ำเฮาก็เก็บไว้ไง
ไฟแสง
มัน
เอา
แม่น
ต้องเอิ้นซุมนี้มานำให้น้องเมืองนำกัน
ไปเจาะ
ตัวผู้นี้สิ
ให้ลอง
<laughs>
เฮ็ดอันนี้ให้
เออ
ค่ะ
สิเฮ็ดเป็นสิแต้มเป็น
จังว่าอยากมาเห็นจั่งซี้แหละคันเว้าเรื่องยายเฟกก็ได้เมืองได้
แต่ว่า หาซื้อเส้นถูกๆ
ค่ะ <laughs>
เมืองซุมื้อเอออยากมาเห็น
บ่แม่นหยังคืออยากให้เบิ่งในเฟซเพราะว่าหยังมันจังสิบ่ต้องเมื่อยมาน่ะน
แม่นแม่นมันไกล
ว่ามันบ่
ะ
มันไกล
คือตาเห็นเด้
จำเอา
อันนี้ก็บ่แม่น
มันสิบ่ยาก
น้ำมิ้นน้ำมิ้นลองดูลองดู
ถอยสวน อยากได้อะพี่
ชิมชิม
แล้วเดี๋ยวไปประดับหน้าบ้านเนาะ
น้ำยังค่ะ
โซ่โซ่กับเห็นแล้วมื้อนี้เฮ็ดเดียวแล้วมื้อนี้
น้ำมิ้นค่ะ อ่ะค่ะ
ดอกไม้เนาะเป็นยังแต่
ชิมก่อนชิมก่อน
โอ้ขอบคุณครับ
ของพอดีเลย
มันมีหกกล่องค่ะ บอค่ะอันนั้นมันเป็นกล่องที่เขาแพ็คมาซื้อมา คันเฮามาเอาอยู่นี่เฮาจะเอาจากกล่องก็ได้ไงตัวนั้นมันเป็นแพ็คที่สั่งมานะเขาก็แพ็คมาหกกล่องหกกล่อง
ทดสอบต้องเก็บ
ชิมเบิ่งน้ำมิ้นได้อค่ะนี่